สวัสดีครับ วันนี้ CryptoOta ก็จะมาติดตามนะ เกมเศรษฐีนะครับ หลังจากที่เราลุ้นสิทธิ์ whitelist แล้วก็ลุ้นรับฟรี Airdrop ไปแล้วนะครับ ซึ่งนะสามารถเช็คสิทธิ์ whitelist ได้แล้วนะครับ ก็จะมีการ IDO หรือว่าเปิดขายรอบแรกนะฮะ คืนนี้นี่เองนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ห้าทุ่มนะครับ ส่วนการลุ้นรับฟรี Airdrop เนี่ยนะก็ต้องปลายพฤศจิกายนนะครับ ก่อนอื่นเลยมาอัปเดตข่าวสารนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน Telegram กลุ่มของ Monopolist Announcement นะครับ ก็เหรียญ MONO ก็ได้ list บน Coin Market Cap แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังรอ IDO อยู่นะ ยังซื้อขายไม่ได้ต้องรอหลังจากเริ่มมี IDO ก่อนนะแต่ว่ามีข้อมูลแล้วนะครับ อันนี้ก็ Monopolist ร่วมกับ FOMO Chronicle นะครับ แล้วก็มีการเตือนนะให้ระวัง scam นะครับ ในเรื่องของเหรียญต่างๆ ที่ว่ามีการแจกเหรียญเพราะว่ายังไม่มีนะมันต้อง IDO ก่อนนะ ต้องมีการมิ้นเหรียญออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเหรียญ MONO นะฮะอันนี้ก็โอเคมี private sale ไปแล้วนะครับ แล้วก็นะถ้าเพื่อนๆเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ เพราะว่าจะมีกลุ่มที่ชื่อเหมือนกันเยอะเลย Monopolist Whitelist Monopolist Announcement ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ แต่สมาชิกจะมีอยู่หลักสิบหลักร้อยนะ จริงๆต้องมีหลักหมื่นนะฮะห้องที่จริงนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ ก็ระวังนะครับ เว็บไซต์ปลอมต่างๆนะฮะนะเพราะฉะนั้นก็นะให้ไปเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามใน Telegram แล้วก็ Discord ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อย่างอื่นก็เดี๋ยวลองไปดูนะฮะอ่าครับปึ๊บโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเว้นนะฮะ ทีนี้มาดูที่เจ้าตัว whitelist นะครับ ที่ผมได้ส่งลิงก์ไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแจก whitelist ฟรีนะครับ ซึ่งจะแจกแค่ สิบห้า คนเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่ามี entry ทั้งหมดนะ ก็คือจำนวนตั๋วสลากนะครับ เท่าไหร่เนี่ย สิบสอง ล้าน เกือบ สิบสาม ล้านใบนะครับ จบไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีการจับได้แค่ สิบห้า คนนะครับ แล้วก็อีก แปดสิบห้า คนที่อ่ะสิบห้า คนที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ แล้วก็อีก แปดสิบห้า คนจะสุ่มจากคนที่มาเข้าโครงการ whitelist นี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะได้ whitelist นะครับ ถ้าปกติก็ต้องเอาเหรียญไป stake ใช่ไหมครับ ของ Bin Starter นะครับ โอเค นี่ list นะครับ ก็บอกว่าเหรียญ MONO นะครับ จะเริ่ม list ใน Pancake Swap หนึ่ง พฤศจิกา <coughs> นะฮะบ่ายสี่โมงนะสี่โมงก็คือห้าทุ่มของวันที่หนึ่งนะฮะ บวกเจ็ดเข้าไปนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้เป็น Moon Sheet นะครับ ก็คือดูว่าถ้าเกิดเหรียญ MONO ซึ่งราคา IDO อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับ นะถ้า moon ไป ห้า เท่าก็จะไปเป็นแบบไหน ถ้า moon ไปเป็น ร้อย เท่าก็จะไปเท่ากับเกม Hero Empire อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร สำหรับ การ IDO หรือการจ่ายเหรียญจำหน่ายเหรียญรอบแรกนะครับ ก็จะ มีวันนี้นะฮะ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะเวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ที่ Bin Starter นะคนที่จะเข้าไปซื้อได้ก็ต้องมี whitelist นะครับ ต้องอยู่ใน whitelist ด้วยการไป stake เหรียญมาก่อนล่วงหน้านะ หรือว่าโชคดีได้รับจับ ล็อตจับสลากนะครับลอตโต้ลอตเตอรี่นะ แล้วก็ได้ แปดสิบห้า คนนั้นนะครับ โอเค <coughs> นะทีนี้ เรื่องของ IDO นะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าทุ่มนะครับ ไป สาม ชั่วโมงใช่ไหมครับ จนถึง ตีสองใช่ไหมฮะเนี่ยนะห้าทุ่มถึงตีสองนะครับ สามชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ตีสี่เป็นต้นไปนะครับตีสี่ถึงตีห้าก็จะมี first come first serve ก็คือถ้า เหรียญยังเหลือนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะ ใครที่ จะเข้าไปก็สามารถซื้อได้ในช่วง first come first serve ตรงนี้ ซึ่งใช้เหรียญ บี เอ็น บี นะครับก็ลองดูนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะไปเช็คผู้โชคดีที่ได้ นะได้รับ ถูกนะครับรางวัลนะฮะในการที่จะเป็นผู้ชนะ หนึ่งร้อย คนที่จะได้ whitelist นะครับ ที่เราทำกันในเว็บไซต์ Gleam นะฮะก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับนี่นะฮะก็เพื่อนๆก็เข้าไปในลิงก์ไปเช็คดูนะครับ IDO อย่างที่บอกนะ คืนนี้ห้าทุ่มนะครับนะ Gleam อ๋อ Gleam Camp นะเอาของเรานี่นะครับ All Pool Round นะครับ ก็จะเริ่มการันตีจะเริ่ม นะครับห้าทุ่มเป็นต้นไปนะ Gleam Campaign Whitelist Round นะครับ คนที่ได้ จับสลากแล้วถูกนะครับ ก็จะเริ่มที่ นะบวกเจ็ดเข้าไปครับ ก็ตีสองสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็ first come first serve นะ ก็จะเริ่มที่ นะฮะตีสามนะ จี ที เอ็ม บวกเจ็ดนะยี่สิบนาฬิกาก็บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดก็ตีสามนะฮะตีสามอ่าตีสามนั่นเองนะฮะ นะราคาไอ ดี โอ นะครับ ก็คือสามารถซื้อได้ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า นะไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับ ไม่ถึงนะก็ประมาณเหรียญละ สองถึงสาม สตางค์นั่นเอง นะครับ โดยเริ่มต้นจะมีขายทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่เนี่ยฮะสาม สามล้านนะฮะสามล้านเหรอพันหมื่นแสนล้าน หมื่นแสนล้านสามล้านนะครับสามล้านหนึ่งแสนเหรียญอ่า โอเคนะครับก็สามารถไปดูเว็บไซต์ตรงนี้ได้แล้วอันนี้ก็เป็นนะครับหมายเลขกระเป๋าของผู้โชคดีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับ ก็คือ top สิบห้าแล้วก็สุ่มจับอีกแปดสิบห้าคนก็จะได้ร้อยคนนะเพื่อนๆก็มาเช็คได้นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็ ลองคลิกไปดูนะฮะเจ้าตัว เว็บไซต์ในการที่จะ ทำ IDO นะครับก็ตรงนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆก็มาดู เอ่อตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมต้องเข้าจากในลิงก์ ของใน Telegram นะฮะลิงก์ก็จะประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูปึ๊บน่าจะอันนี้อ่าลิงก์อันนี้เดี๋ยวส่งให้นะครับเนี่ยครับว่า เราก็สามารถที่จะเข้ามา ทำการ stake ทำการ ซื้อขายได้นะครับใน pool ต่างๆนะตรงนี้นะ ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็ รอ รออยู่นะครับก็รอนะฮะ นะถ้าใครคิดว่าตรงนี้คง pool คงปิดไปแล้วนะครับถ้าใครที่มา stake บี เอส อาร์ นะก็สามารถที่จะได้ นะได้ whitelist นะมีโอกาสได้ whitelist เข้ามาประมาณนี้นี่เองนะครับ ทีนี้ นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ Airdrop นะฮะผมกลับไปในตัว Airdrop ก่อน นะครับ ซึ่ง นะเจ้าตัว Airdrop เนี่ยก็ เดี๋ยวผมบวกแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบหกบวกแปดสิบหกนะครับก็ได้สองร้อยลบ สอง สองร้อยลบแปด นะครับ อ่า ลบสิบแปด ก็ได้ร้อย แปดสิบสองอ่าโอเคนะครับ ก็ลองมาดูนะฮะมาดู rules อ่าตรงนี้ไม่มี rules rule อยู่ตรงไหนนะครับ นี่ผมกด rules นะครับนี่ฮะ rule ของมันนะครับก็คือ นะครับไอการทำ Airdrop นี้ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ Airdrop นี้นะครับ จะสุ่มจับแค่ สองพัน คนนะฮะไม่ให้ได้ทุกคนนะครับเพื่อนๆที่มาลงทำ Airdrop ไปแล้วก็ ผมก็เพิ่งทราบนะว่าเออส่วนใหญ่มันจะจับนะฮะจับฉลากนะครับไม่ได้แจกทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ สองพัน คนผู้ที่โชคดีจะได้นะครับ โอเคแล้วก็ นะฮะนอกจากนั้น top ร้อย referrer นะคนที่นะครับชวนเพื่อนได้มากๆเนี่ยก็จะไปแชร์ pool กันนะฮะ โอเคเขาก็บอกว่า Airdrop เนี่ยนะครับจะแจกเข้ากับกระเป๋า นะ บี พี ยี่สิบ หรือ Address ของเรานะครับ End of November นั่นเองนะปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆก็รอลุ้นเอานะครับว่า จะประมาณอย่างไรนะครับตอนนี้ นะเขาบอกว่าหนึ่ง MONO ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ นะอันนี้ก็ นะฮะประมาณนี้นี่เองนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวลองไปดู นะลองไปดูใน Coin Market Cap ดูซินะครับ ว่าเหรียญ MONO เป็นไงฮะ Coin Market Cap เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็นะเป็นเหรียญ MONO นะเหรียญ Monopolist นะ ตอนนี้status ก็ยังอยู่ในช่วง ไอ ซี โอ นะครับ นะ Initial Coin Offering อยู่นะฮะนะเพราะว่า ยังยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเหรียญนั่นเองนะยังอยู่ในช่วง นะฮะ ไอ ซี โอ หรือ IDO นั่นเองนะครับ นะเพื่อนๆ ถ้าใครจะรอลุ้น First Come First Serve ก็ต้องมีซื้อด้วย บี เอ็น บี นะครับ ต้องมีเหรียญ บี เอ็น บี นะ ซื้อด้วย บี เอ็น บี ครับ เราไปลองดูนะ Pancake Pancake Swap เขาบอกว่าของเขา ก็ยังนะฮะ ต้อง list พฤศจิกาใช่ไหม นะ list เดือนพฤศจิกายังไม่ list นะครับ Pancake Swap นะฮะ เพื่อนๆก็นะครับ ถ้าใครจะรอลุ้นก็นะไปตุน บี เอ็น บี ไว้คืนนี้นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันกับ CryptoOta